รากทุกรากให้เสบียงเลี้ยงแม่ไม้ ใบทุกใบให้ร่มห่มสาขา ต้นทุกต้นให้ดงพงพนา ป่าทุกป่าให้ถิ่นแผ่นดินงาม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้านาอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเคนในช่อง bearandko Channel และวันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเกมที่มีชื่อว่า Pine สงสัยย่าจะหิว โอเค ข้ากำลังไป ไม่แน่ว่าท่านย่าจะมีอะไรให้ข้าช่วย งั้นข้าต้องรีบวิ่งหน่อยแล้วล่ะ ข้ามาแล้ว ข้ามาแล้ว ท่านย่ามีอะไรข้าช่วยงั้นเหรอ
นั่นเจ้าฮิว พอดีอิลมาและเอ็ดเวิร์ดเขาต้องการหาทรัพยากรเพิ่มข้ากำลังว่าจะถามพี่ชายของเจ้า แต่ข้าก็หามันไม่เจอ
ทรัพยากรเพิ่มงั้นเหรอ
ใช่แล้ว แต่ข้าก็ไม่แน่ใจนะ เจ้าไปดูให้หน่อยสิ เอาไปได้แล้ว
โอ้โห ถ้าเสียงย่ามาบ่อยนี่ผมแสบคอเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพูดแบบธรรมดาแล้วกันนะครับ
Pipo Hugh.
ตรงเวลานี่ฮิว พวกเราก็อยากจะเรียกมันว่าบ้านต้นไม้อะนะ แต่ว่าก้อนหินที่มันวางอยู่นะมันเปราะมาก เราอยากจะปรึกษากับเจอรี่ แต่เขาก็ไม่ยอมฟัง คุณช่วยเอาเชือกแข็งและผ้าสำหรับการเสริมแรงเพิ่มเติมให้เราได้ไหม เจอรี่น่าจะช่วยคุณเรื่องนี้ได้ และฉันเชื่อว่าลูย่ากำลังพับผ้าบางอย่างไว้ใกล้จุดซักล้าง จุดซักล้าง เอาละครับ ไปตามจุดเหลืองก่อนแล้วกัน นะ อาจจะเจอใคร นั่นไงตะลุง สวัสดีครับ
You,
ฮิว
Remoro
ฉันยุ่งนิดหน่อยนะ มีอะไรช่วยไหม
Temore no moib.
อิลมาและเอ็ดวินต้องการเชือกแข็งสำหรับต่อเติมบ้านของเขานะครับ เพิ่มเหรอ เชือกแข็งมันไม่โตบนต้นไม้ให้หรอกนะ เข้าใจที่ฉันพูดไหมแต่บ้านต้นไม้มันไม่มั่นคงพอนะครับ พวกเขาบอกแบบนั้น ไร้สาระบ้านเราก็ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม ถ้าพวกเขายืนยันแบบนั้นแล้วก็ ฉันยุ่งมากเลยสำหรับการเตรียมการพิธีอ่ะ แต่สามารถเอาไม้บนลังเนี่ย ไปทำเชือกแข็งเองได้เลยนะ วันนี้มีการเฉลิมฉลองกันเหรอนี่ เฮ้ย เอาละในเมื่ออนุญาตแล้ว ขอแล้วครับ มีอีกจุดหนึ่งที่เราต้องไปนะครับ แต่ขอเก็บก่อนละระหว่างทางไอคนเมื่อกี้มันใครวะ ยืนแบบ อ๋อ นี่ไง ซักผ้าอยู่ใช่ไหม
Momyaim Hugh.
ว่าไงฮิว คุณมี stuff clothes สำหรับบ้านต้นไม้บ้างไหม โอ้ ฉันยุ่งมากวันนี้ ฉันต้องซักผ้า ฉันเกรงว่าพร่าวะ น่ามีใครสอนคุณหรือยังทำ stuff clothes น่ะ คุณสามารถ craft มันได้นะ ผมอ่านไม่ทันเหมือนกัน เอาเป็นว่าให้ craft stuff clothes นะครับ stuff clothes แปลว่าอะไรผมไม่ทราบนะผมค่อยไป research หามาให้นะครับ ถ้าเกิดใครรู้แล้วคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมหน่อยครับ อันนี้เชือกแข็งเราพอรู้เนาะ stuff clothes เนี่ยมันคือผ้าห่อผ้าหรือเปล่า ใช่ไหมห่อผ้า เราต้องใช้ นะครับ อันนี้เราขาดเดี๋ยวเราต้องเก็บก่อน โอเค อ่ะ เราได้ยางกับบางอย่าง something เรามา craft stuff clothes กัน กด E เพื่อ craft เรียบร้อยได้มา1ชิ้น อ่ะ ไปไหนต่อเนี่ย <laughs> บางครั้งฉันก็สงสัยว่าเราจะไม่มีกลิ่นดีบ้างขึ้นเลยเหรอ หากฉันได้ใช้อะไรที่มันฟองๆในการซักแล้วก็
Kobe Maroko?
ฟองๆเหรอ โฟม สบู่เหรอ หรือว่ายาสระผม แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปที่จุดสีเหลืองกันก่อนเลยครับ นะฮะ ตาม step sense ในการเล่นเกมแนวนี้ ดู minimap ยังไงล่ะ แต่ minimap ก็ไม่ขึ้นนะรอบเนี้ย เอ้า อ๋อ เอาของมาให้ นะครับ อิลมาและเอ็ดวินสินะ ขอบคุณมากฮิว
Yam
หวังว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีนะ ก็ต้องทำใจอะนะ ต้นไม้ของเรายังไม่โตเร็วเท่าที่ควร ดังนั้นมาวูดอาจจะขาดแคลนทรัพยากรภายในไม่ช้า งั้นก็ถึงเวลาที่เราต้องไปสำรวจพื้นที่ข้างล่างแล้วล่ะสิ พวกเราจะไม่ออกไปสำรวจเพิ่มอีกแล้ว นั่นไม่ใช่ทางเลือกที่ดี ยังไงก็ตามวันนี้ต้องเป็นวันเฉลิมฉลองให้กับบ้านต้นไม้ต้นใหม่ เสร็จตรงนี้เราจะได้เริ่มพิธีกันสักที ฮิวข้าไม่เจอพี่ชายเจ้าเลย เจ้าช่วยไปตามมาร่วมพิธีได้ไหม เอาละครับ ในที่สุดคุณย่าก็ยังหาพี่เราไม่เจอนะหาทั้งวันแล้วนะต้องเป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะครับ ไป พี่อยู่ข้างล่างนะอ้าว อ่ะ ไปครับ มันนั่งอยู่ ผมจะตกอีกปะเนี่ย มา ไอพี่ตัวแสบมานั่งทำอะไรอยู่ cutscene โอ้โห
Nonyam Hugh.
ไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย <laughs> อ้ออามัม <laughs> พี่ชื่ออามัม <laughs> น้องชื่อหิว สงสัยบ้านนี้เขาถนัดเรื่องการกินนะครับอ่ะย่าตาม ดูเหมือนพี่จะให้เราลงไป สำรวจอะไรกับเขานะครับ
Nkora e okobaibang.
เดี๋ยวลองตามเขาไปดูก่อนแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้พี่ชัยก็ล่วงหน้าไปแล้ว เดี๋ยวผมขอเก็บอะไรตรงนี้เล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าเป็น supply อ่ะ ผมจะตกเหวตายอีกไปเนี่ย เฮ้อ พี่ชายรอข้าด้วย น้องชื่อหิว พี่ชื่ออามัม <laughs> บ้านนี้เขาตั้งชื่อกันยังไงเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นแบบ จุดเพาะปลูก
Ito tege guaet pecho.
นะครับ ผมว่าน่าจะได้รับ supply เกี่ยวกับการเพาะปลูกอะไรทำนองนั้นนะ ดูดิ มันเหมือนกับว่าเป็นรั้วๆขึ้นไปเนาะ จริงด้วยครับ ตอนนี้พี่ชายสอนให้เพิ่ม energy ตัวเอง โดยการกิน หัวมัน <laughs> จริงปะเนี่ย เพิ่มเลือดโดยการกินไอเนี่ยนะ แล้วกินยังไงวะเนี่ย กด hold Q hold Q แล้วยังไงต่อ พี่ชายยังไงต่อ นี่ไง อ๋อ โอเค อร่อย <laughs>
Raho, nokmo pinitum bichumak sumhanyan.
เออ อร่อยมากเลยครับขอเพิ่มหน่อย เอ็งเก็บได้เลยนะ ทั้งหมดนั่นนะ <laughs> ไอ้ที่ผมไม่ได้แปลนะ นะครับ เพราะดูเหมือนจะคุยกันนานนะ ผมเลยเดี๋ยวพากเอาฮาแล้วกัน อ่ะ ไปอีกแล้ว หนีกูอีกแล้ว ไปไหนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะลงไปด้านล่างแล้วนะ เฮ้ย แต่ย่าห้ามไม่ใช่หรอ ย่าห้ามนะว่าห้ามไป แต่เก็บก่อนนะ อ้าว เก็บไง อ๋อ กดค้าง โอเค นะ เอาไว้เพิ่ม energy เพิ่มเลือด อะไรอย่างงี้ ตกเหวปะเนี่ย เจ็บปะเนี่ย โอ๊ย ไม่เจ็บ อ่ะ ยืนรอ
Raho, Boto.
คือเกมนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเกมแก้ puzzle ด้วยนะ ก็จะมี puzzle ตาม map ให้เราแบบใช้สติปัญญาอันน้อยนิดของผมในการแก้ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะยากไหมนะครับ แต่ผมว่าเริ่มเกมคงยังไม่ยากสักเท่าไหร่นะ อ่ะ เห็นไหม อันนี้ฝึกใช้หนังกระติกนะครับ เอาละกด X ขึ้นมา เล็ง ยิง เห็นไหม มันก็จะมี puzzle ให้แก้ ให้เราได้คิดวิเคราะห์แยกแยะ
Oh, whoa.
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า <laughs> พี่นำครับ ไปตามกันเข้าไป ในที่สุดก็ฝ่าฝืนคำสั่งของคุณย่าได้สำเร็จ เฮ้ย
Hey, Yawin, you?
พี่แม่งมา ฝึกวิชาในนี้ เฮ้ย เขาจะสอนเราเหรอ เอาว่ะ ฝ่าฝืนย่าไม่พอ นะ พาน้องมาหลงผิดด้วย ไป มา มึงเจอปานวาลีแน่ มา ไอ้นี่กล่องผมว่าน่าจะฟันได้
Chirvanya,
นะ
ekan te binokayab nim hakor kopaye.
นี่ พาเรามาฝึกวิชา <laughs> มา นี่ผมว่าแล้วต้องมีทรัพยากร อ่ะ มา เจอเลย ปานวารี ต่อไปเป็น Heavy Attack นะครับตีแรงตีแรงทำไงวะเนี่ย
Tabichai horo gore trixeri.
คลิกเมาส์ซ้ายยังไงวะ คลิกไงวะคลิกค้างอ๋อนี่ไงชาร์จปาวันนี้รูปแบบที่หนึ่ง นะหนุ่มบ่าวสาวป้านเรียบร้อยไม่โดนด้วย เอาละ
Next time, be more gabi nitba pira pira.
คลิก เตะได้ด้วยเหรอ ทำไง สอนเตะนะครับมาเตะพี่เลยไปเตะพี่เดี๋ยวกด F แล้วก็ ไม่โดน <laughs> ต่อไปอะไรเดี๋ยวสวิง dash swing นะครับ นะฮะ ทำไงกด left shift เดี๋ยวไม่ใช่ไอ้นี้มัน dash ถอยหลัง เอ้ยไม่ใช่อีกเหรอ ยังไงวะ dash swing เอ้ยมันหลบถอยหลังมันยังไม่หายไปนะครับ quest อ๋อนี่ไง คือพุ่งแทงไปข้างหน้า
E
เอาละต่อไป นี่สอนกระบวนท่าแล้วพี่ตกถ้ำตายไปโดนหินทับไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> อะ อะไรอ่ะ พี่คุยกับพี่อ่ะเนี่ย พี่ติดถ้ำ
Arbe no preke.
<laughs> ประตูถูกปิดอ๋อโอเคเดี๋ยวเราต้องไปอีกทางหนึ่งมั้ง ต้องไปทางนี้ครับที่มันเปิด
Rebinha, rebinha, babin.
เหมือนบังคับอะ
Ekbenai?
เหมือนเอาแต่ใจอะบังคับให้ไปทางเนี้ย โอเคไปตามจุดเหลือง เฮ้ยจุดไฟก่อนนะครับกลัวผี นะได้ยินฉันไหม
Arpoco derecho.
ได้ยินเว้ย นะ โอเคได้ นะครับ ให้
Ito arbenike to rebinha, rebinha, babinha.
แก้ puzzle อีกแล้วโอเค แล้วผมต้องหาก่อนมันแก้ตรงไหนวะ น่าจะหน้าสองปุ่มข้างบนเห็นปะ เหมือนตอนทางเข้าที่เรายิงไงบอกว่าให้ยิงซ้ายซ้ายแล้วก็ขวา1 2 3พอแล้วพอแล้ว
Ah, ha, ha,
โอเคน่าจะถูกนะครับ
Chipagotaro.
ประตูเปิดโอ้โหราวกับโกหก โอ้โหพี่สบายไปไหมไม่ต้องแก้อะไรเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> บ้านนี้เขาเหมือนกันทั้งหมู่บ้านนะครับ
Paitombi begalce botia.
ทรงผมการแต่งตัวหน้าตา ตอนแรกผมคิดว่าไอเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ในตอนแรกอะไอตรงแม่น้ำอะจะเป็นพี่ชายเราซะอีกนะไปยืนเล่นน้ำอยู่ ตามพี่ไปก่อนครับ มันมีบันไดขึ้นไปทางขึ้นทางขึ้น แล้วพี่เราไปทำอะไรข้างล่างวะนะดูประติมากรรมฝาผนัง แน่ถ้าไม่มานี่ไม่เจอเลยนะครับ ฟาดไปหนึ่งแมป เก็บก่อน ฟาดไปอีกหนึ่งที ได้หัวมันเพิ่ม <laughs> เฮ้ยจุดไฟก่อน มันจะได้สว่างโชติช่วง ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นแบบ ที่ย่าไม่ให้ลงมาแน่เลย ชัวร์ อ๋อ เป็นแบบ เรื่องราวหรือเปล่า ประวัติหมู่บ้าน นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับลองไปเล่นนะฮะจะได้เสพเรื่องราวด้วยผมก็ไม่
Yao
spoil ไปมากกว่านี้นะครับ แต่ก็ spoil อยู่ดีแหละ เพราะมีซับให้อ่าน <laughs> ประมาณว่า คือรับรู้เรื่องราวต่างๆนะครับ ของหมู่บ้านแห่งนี้แหละประมาณนั้น เอาละ
Morit arn on gebitpal.
ผมว่าโดนย่าตีแน่เลยเนี่ย
Roaven haverovi Peka?
<laughs> ลงมา เพราะย่าบอกแล้วว่าห้ามลงไปสำรวจข้างล่างนะ เราจะไม่ลงไปอีก มันไม่ใช่ทางเลือกที่ดี ย่าบอกมา เพิ่งบอกมาแมป โอ้ว่าแล้วทำไม ย่าเขาถึงหาพี่ไม่ เจอ
Private be non viable?
แล้วบอกว่าพี่แบบชอบทำตัวไร้สาระอะไรเงี้ย เพราะพี่แบบชอบฝ่าฝืนกฎ แล้วพาน้องว่าเสียด้วยเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นพี่แหละครับ เพราะดูสูงกว่าเนาะ ตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้องชายหรือพี่ชาย แต่สอนเราแบบนี้ก็น่าจะเป็นพี่ชายอ๋อมีจุดเหลืองขึ้นแล้วครับ ผมว่า ต้องออกแน่เลยว่าตรงนี้มันทางตัน จุดไฟให้พี่ก่อนเดี๋ยวยุงกัด เขาก็ยังชมประติมากรรมอยู่นะ <laughs> โอเคไปออกไปเจอโลกภายนอกกันดีกว่า เฮ้อ เอ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะจำเอาไว้นะ เดี๋ยวมาฝึกปานวาลีที่นี่ ออกแล้วครับ โอ้โห กูว่าแล้ว <laughs> ย่าตีแน่
Te hackern babna amam.
<laughs> ในที่สุดย่าก็มาหาพี่ชายเจอ แล้วมาเจอพร้อมผม แล้วอยู่กับผมด้วย นะฮะ เก็บไม่มิดแล้วครับ ดาบเหน็บตัวอยู่อย่างนั้น
Nebnin mala. Hombi okapinal itoet.
อ๋อ เขา ขอโทษย่านะครับ
Merhen tepeke.
นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นย่าหรือเปล่านะ
Kariu. Kotopio pepihar.
ชื่อมาล่าเนี่ย <laughs> พาน้องมาเสีย เหมือนเขาจะมีความหลังกันสองคนนะสองคนเนี่ย
Hoetneme.
Atene boy babanye be aipe.
คือเขาไม่ได้ใช้ภาษาแบบภาษา
Pepe ikse hau pemon.
อังกฤษพูดนะ ใช้เป็นภาษาชนเผ่าพูดอะ
Tapi kipirn pan kipatnivka.
brother little brother คือ little brother คือน้องชายถูกแล้วเราเป็นน้องครับ ผมคิดถูก ได้เลยลูกพี่ <laughs> ในที่สุดก็ตามตัวกลับไปร่วมพิธีได้สำเร็จนะครับ เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบ part แรกไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในช่อง bearandko Channel กับเกมที่มีชื่อว่า Pine ไอ้จ้า